ใครนะ
อะไรนะ
ใคร
ดูจ้าไงว่าเห็นตกใจ นะ
ไม่เขาชอบแอบดู
ตอนเราเข้าไปครั้งแรกเลยเราเห็นจ้ามานั่งรอก้นเราก่อน
ทุเรศ
นี่บอกว่าดีนะ จ้าเอาไว้ว่าอีกข้างหนึ่งนะฉันไม่เข้า ดีนะว่าเห็นแต่ก้นนะ
ทุเรศ
จ้าวางข้างหลังถ้ายังวางข้างหน้านี่ใช่
ไม่
นะ
บังรูปหล่อ
โอ้โห
อ่ะ
มีหลายกล้องเหรอ
ไปอ่ะน่ะจ้ามันจะบอกแกลุกมาจ้ามันจะบอกเห็นหมดเลย
ไม่เห็นแต่ก้น
ของวนาใหญ่ที่สุด
ดูนี่ขายอะไรไม่ว่า ตุเล
ก้นนะ
หนูเข้าใจไหมประกันตัวเนี้ยเราทำแบบ
เอาเทบ้านแล้วให้ใครอ่ะ
ก็ต้องเราแล้วเราไม่มีสิทธิ์ในประกันในไอ้นี่หรอที่ทำประกันชีวิตอะ
อ่อน อ่อน
นะ
อ่อน
ไม่แต่ถ้าก็ตัวเองบอกว่าเนี่ย
ไอ้นั่นคือ ถ้าตอบแบบอาจารย์วีระก็คือ
ด้วยไม่ใช่หรอ
ลงประเด็นแล้วเอาประเด็นทีละประเด็นมันเพราะประเด็นมันคนละประเด็นเรื่องซึ่งโยงกันแต่มันคนละเกี่ยวไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยว
วันนา ไอ้กรณี
มากล้องมาหาให้
ถ่าย
ตรงไหน
สวยใช่ไหม
เดือนยังไม่หายเลย
ติดล้างอะไรที่เกี่ยว
ไม่ไม่
แล้ว โอ้แจ่มจังเลยอ่ะ
ธรรมดาแล้วมัน เละอ่ะ
แต่
เพราะมันกับข้าวเหนียวเปียกแล้วอ่ะ
เขาบอกว่า เราทำวิชาการนะเราทำไม่ได้หรอกแต่บอก
สวยจังเลย เราลงไปลูกนะ
ปกติ มันเป็นหมูไฟ
สวยจังเลยค่ะ ไม่ว่าคงไปว่าคงไป
เราต้องคิดนะวันนั้นแต่บ้านเราอีกแบบมันก็
ได้ไหม
มันก็วาง
อะไร
ถ้าเรา
งานนี้มันนานอยู่
ไม่เป็นไรที่ ความรู้สึกอะไม่ได้คิด แต่ก็อยู่ในเรื่อง แต่ไม่ได้คิดอะไรนะแต่ว่าการได้มาพูดเป็นตัวเรา
ตั้งแต่เราไปจะต้องหนึ่งได้ไปต้นไม้ให้เรานั่นไง
นี่คือตัวอะไร ผมว่าแสง
นี่อ๋อ
ไม่เนาะ
อ๋อเป็นไฟธรรมดา
จะใช้หน้าตาสดใสมากเลยค่ะ
ไฟแบบเทคเลย
คือแบบเทคไง
นะ
มีคาราโอเกะด้วยนะ
นะ
เมื่อวานไปเดินดูจะซื้อ
มันใช้ประโยชน์เนี่ย
เลเซอร์
เป็นน้องตา
2,000 กว่าบาทอ่ะ
นะ
เราก็ไปกับจ้า
ที่มันแบบ
อ๋อ
ตะวันนา
ไม่ใช้เราไม่เคยถ่ายกับใครอย่างนี้เลยเนี่ย
มันมีสีขึ้น
สารภาพเลยตาย
เนี่ย
อยากให้หน้าสดใสนะเราจะแนะนำนวดหน้าเป็นปากเท้า
แล้วหรือหัวตัวเอง นะตายแล้วหรือว่า
โอ้
นะ
เดี๋ยวลงเปิดกระทู้ใหม่
ตาใจใช้ยังเลย ใช้เขาจะให้ที่บ้านเห็นตรงไหนเขาไม่ทำมาแน่เลย
ที่บ้านเขาว่าเอาไปเลย
รอนานแล้วเนี่ย
ก็บอกนะที่มันบอกแบ่งเบาภาระ
รอจังหวะนี้อยู่แล้ว ใจยังไงไม่เข้าใจ เขาก็บอกมาเปล่าวะ
เขาบอกมาพี่ที่หมายต้องรีบกลับนะ
บอกว่าเหรอ ทางเขียนนะคนเดียว
เดี๋ยวหนูมา
กลุ่มไหนกลุ่มพัฒกุลเนี่ยเหรอ
บอกยังไม่ได้ถาม
มาคนเดียวออกมาเขียน
ไม่มาแล้ว
กลุ่มพัฒกุลเนี่ย
บอกเกียรติ
เนี่ยมันจะหักเหลี่ยมทุกคนเลิก
เขียนเพื่อนนะ
เรียนแล้วล่ะ
อ๋อเดี๋ยวมาเหรอบอกเกียรติเหรอเดี๋ยวมาใช่ไหม
เขาเลิก2 ทุ่มอาจจะโดด มาเขาอาจจะโดดเพราะเมื่อวานเขาบอกว่าเขาเลิก2 ทุ่ม
เรียน แล้ว2 ทุ่ม
เขาก็ยังเฉยๆ
โอ้ยแล้ววันนี้เลิกทุ่ม
แล้วทำไมวะ
ถ้าวันนี้เขาเลิกมาที่
ขึ้น อยู่กับคุณหญิงจารุวรรณ
ที่ว่าเขามาก่อน
ไกลเนาะ
เนี่ยเมื่อกี้ไกลพุงเขาเก็บพุงหน่อยดูวะไหน
ไม่ต้องเก็บว่ามานะ แม่งดำๆนี้ไม่ต้องมีตังค์เลยหาแม่ง
เอาเก็บตังค์ใช่ไหม
ดูมีตังค์
เออสว
ไม่สวยดอก
ย
ถ้าแม่งแบบดำๆแล้วผอมด้วยเด็กๆแม่งด้วย
แก้ม
เฮ้ยไอ้นี้มัน
แค่ไม่มี
แข็งไม่หน่อยแข็งไม่
ไม่มี
มันก็ยังไม่กล้า
หน่อย
เห็นซิว่านึกถึงปลาทองเลยอ่ะ
มันไม่ไง
เฮ้ยทำไมรู้ว่าปลาทองอ่ะ
ปลาทองที่มัน ไอ้บัฟ
ความจำเสื่อม
แกกลัวว่า
คุยกับไป
คือพอไปปุ๊บคือเขาก็เก็บแกเหมือนกันน่ะ
พอดี
นายผมก็บอกว่านางโคตรพอผุด นายผมบอกคนนี้ไม่ธรรมดา
แกก็ไปทำมาเยอะ แล้วแต่สำนักงานให้สตนยังไปสร้างจังหวัดปทุม ว่างเนี่ย
แกก็ นายผมบอกว่าคนนี้ไม่ได้เห็นแก่พวกพ้องเลยนะได้เข้ามาในครอบครัวเห็นแก่ครอบครัวลูก เอาก็เอาเข้าตัวเองไม่ให้ใคร
แต่ความจริงถามว่าเก่งไหมเป็นคนเก่ง แต่ไม่ใช่ว่าเป็นผู้หญิงเก่งคนเดียว ประเทศไทยไปไม่ได้ ผู้หญิงไม่ได้
ตรงนี้ไม่กลับหัว
ใช่ใช่ เมื่อวานเขาพวกมาเนี่ย
หนูนายิ้มหน่อย
ถ้าไม่กินกันก็ไม่ได้ไปกับเขา
กระเพื่อมพุงนิดนึง
พี่วิศวาเขาไม่มา
ดำทำพุงก็แมวแล้วก็โกยมาเป็นนม
ไม่รู้สิ เห็นเขาไปเฝ้าญาติอะไรก็ไม่รู้โอ้โห ต้องถามเนี่ยถามคนนี้เนี่ยคนนี้เขารอบ
โหนะจุดทูปบ้านดอกปักหน้าไอ้นี่เลยตอนนั้นอยู่กับเอแฟดกับพี่สาวนะ
หลัง
เออ ตอนหลังเขาเป็นไหมนะก็เป็นหลังยอกอย่างเงี้ยเขาจะเป็นประจำมันยกของหนักไม่ได้
กระดูกไม่ดีเนี่ย
เออหลังยอกอย่างเงี้ยก็ตอนหลังเขาเป็นปุ๊บเขามาโรงพยาบาลเขาก็ต้องนั่งรถเข็นเนาะ นั่งรถเข็นเนี่ยเราก็เข็นนึกในใจแม่งเฮ้ยทีกูแล้วทีกูแล้วเข็นพวกแกงทำเนี่ย คิดเนี่ยมันก็ต้องเที่ยวตัวตามเนี่ยมันก็เก่งอะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนะเขาเจ็บเขาเจ็บเขาเจ็บอย่างเงี้ยอ๋ออ๋อตัวเองเป็นนะขอโทษขอโทษขอโทษได้ป่ะเรากูแกล้งแม่ง แล้วก็มีอีกด้วย เออ
อะไร
นี่เองนอน
นอนอิ่มแล้วเออ
นอนอิ่มจ้อเลยไม่นอนจ้อ4 โมงเนี่ย
ได้ชาร์จแบตเต็มที่เลย
เดี๋ยวแกอะไรหนาว
ไม่เห็นบอกว่าผู้ชายฟังไว้นะตั้งใจฟังเนี่ย
ระวังเมียจะแกล้ง
ตั้งใจมาก
แล้วไม่แล้วนี่มีอีกนอนกูทำไงวะถ้าด่ามันเงี้ยมันต้องเตะเราแน่ๆเลยละอะไรเงี้ยถ้าด่ามันต้องเตะนอนคืนเด็ก แกล้งละเมอเลย
แม่งทุกแม่ง
แม่งด่าแบบหยาบๆเลยอ่ะด่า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 แต่นะ เราก็ยิ่งด่าใหญ่นะ คิดว่าเราละเมอนะ ด่าด่าด่าก็ล่ะนะอุ้ยชิบหายเจ็บแล้ว เจ็บแล้วเว้ยแม่งตีแล้ว ไม่เมอตั้งใจด่า ลอง
แกล้งไง
ด่าเลย
เออ
ไอ้คนตีแรงแล้วไอ้เนี่ยกูต้อง
หลอกด่า ไม่ไหว
อะไรเหรอ นะแล้วก็ชอบหลับต่อ ชอบ แล้วก็แค่หลับต่อก็รุ่งขึ้นเข้าไป หาแม่กันนี้ใช่ไหมแบบแม่ก็ขายของที่หอการค้าแต่ตอนนั้นสอนหนังสืออยู่นะ แม่เมื่อคืนเนี่ยไอ้นานั่นเราเจอละเมอด่าผมเละเลย
ที่ไหนได้
อะไรแต่แม่ด่าจริง
แกล้ง อืม
เวลาไปสอนหนังสือเนี่ยพวกครูที่เรียนกันเท่านี้บางครั้งเราสอนเด็กอยู่ข้างล่างให้เด็กไปตามครูนามาซิว่ามีผู้ปกครองมาหาป่าแล้วค่อยไปเล่าตลกบนห้องพ่อครูอะไปเล่าอะไรแล้วอะไรให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย เอาจ้าโอ้ยแฟนเก่าแล้วเจอประจำบางครั้งด่าตัวโตไม่ได้นะ
เดี๋ยวโดนเตะ
เขา โมโห
ด่า
ไม่
ด่าตัวต่อตัวไม่ได้
เขียนเลย ดีสมุดเล่มนั้นน่ะฉันไม่รู้ที่ว่าที่เขียนด่าหยาบเลยเขียนอย่างเงี้ยแล้วฉันก็วางเป็นที่นอนไว้เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ผิดนัดตั้งแต่สมัยจีบกันเลยนะเจ้าชู้แต่รักลูกรักเมีย
ปัจจุบัน ยังผิดนัดอยู่
เขียนนะโอ้เขียนด่าหยาบ มึงกูเลยอะไรอ่ะแล้วก็วางบนที่นอนไว้แล้วเราก็ไปสอนหนังสืออะเวลาเข้ามาบ้านก็เห็นเขาไม่ว่านะก็เขียนด่าเขียนไปเถอะอะไรเงี้ยแต่อยากด่าตัวแบบ
นี่มันขึ้นอยู่เนี่ย ตาม
นี่ถ้าเกิดว่ากบละเมอกบคือละเมอนะไม่ได้
<laughs>